สวัสดีครับพี่น้อง ก็คืออันนี้นะ เดี๋ยว คือวันนี้บังเอิญว่ามันแบบ ได้เจองานอะเนอะ เดี๋ยวเราจะต้องมีการถอดนะมันจะมีน็อต จะมีเหล็กสปริงซ่อนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเห็นไหม มันไม่โฟกัสกล้องไม่โฟกัสนะ เห็นไหม ดูเลยนะเห็นไหมเดี๋ยวมันจะเขียวๆแล้วก็ดันเห็นไหม ดันไปปุ๊บ ดันไปปุ๊บ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมกระชากนะครับกระชาก ชากเลยนะกระชาก กระชากปุ๊บ มันไม่ดันรูกุญแจออกมาล่ะ แต่รูกุญแจได้ดิ แป๊บเดียวเพิ่งดันหมอให้ดันก็ดัน เสร็จยังเนี่ย
ส่วนโนปี้อะได้กินพรุ่งนี้
ไม่มี
แต่นี่ได้กินก่อน
โอ้ย เอาดันออกมาเลยดันรูกุญแจเลยดันแรงๆ ตุ้ยเลยตุ้ย ตุ้ยเลยตุ้ย ตุ้ยยัง ตุ้ยอีก พอพอพัง